สวัสดีวันอากาศร้อนๆอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แต่อย่าใจร้อนตามนะคะ มีรถตู้มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ คันนี้เป็น toyota ventury นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.7V เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้น 30,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 9,000 บาทเองนะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบาย VIP สุดๆเลยนะคะ ประตูสไลด์ฝั่งซ้ายด้วยนะคะ เป็นระบบไฟฟ้า เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถเข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถตู้ VIP น่าใช้มากๆเลยค่ะ toyota ventury เครื่องยนต์ 2.7V เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ 469,000 บาทเท่านั้น ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ Airbag ABS ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ของ JVC ค่ะ คันนี้ Airbag คู่นะคะ ตกแต่งเป็น VIP นะคะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ประตูสไลด์สองข้างค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสไลด์ธรรมดานะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสไลด์ไฟฟ้านะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นั่งได้เยอะค่ะ มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถตู้ VIP สภาพสวยๆแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นสุดๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ดาวเริ่มต้น 30,000 บาท ส่งเดือนละ 9,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 18,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เป็นรถตู้ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ รถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเก็บรายละเอียดงานอีกทีหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นราคาเบาๆค่ะ ระบบไฟฟ้านะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะ ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ประวัติเป็นยังไงนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้หรือเปล่ายินดีให้คำปรึกษาเลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ